สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาเล่นเกม อ่า Haunted Door นะฮะหรือว่านอนสุเพกันนะฮะซึ่งแน่นอนว่าผมนั้นปลดล็อกทุกโหมดอะนะฮะบู โอเค แล้วร้านค้ามีอะไรให้ซื้อบ้างวันนี้อยากจะซื้ออะไรบ้าง ที่ก็มีแล้ว workshop workshop เราจะซื้ออันนี้นะหนึ่งร้อยบาทนะเป็น เป็นอะไรวะ คนลวดไฟฟ้า เอฟเฟกต์ Demon Hunter ยิ่งใกล้เข้ามา ป้อมจะยิ่งโจมตีเร็วขึ้น โอเค ซึ่งตัวผมก็มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวอะ่ะ มันไม่มีอะไรเลย ซึ่งวันนี้จะมาเล่นเป็น โหมดคนธรรมดาก่อน แผนที่ทั่วไปนะ เดี๋ยวเตรียมตัว ข้ามไปเลยแล้วกันนะตอนเนี้ย โอเค ผมได้ทำการเลือกห้องแล้วนะฮะ เป็นห้องแรกเลยนะห้องนี้นะฮะผมจะรอยี่สิบห้าเหรียญตาทองนะฮะจะได้มาอัปเกรดเตียง <coughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยไม่สบายนะก็ ช่วงนี้ไม่สบาย ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะก็เลยไอน้ำมูกไหลหน่อยเอามาอันนี้สิบหกเหรอ สิบหกบาทสิบหกสิบหกสิบหก เอามาดิ แล้วก็
เป็นแผลในกระเพาะมันกินไม่อันกินแอร์ไม่ได้
อันนี้แปด อ่าอ่ะ ซื้ออีกอันหนึ่งโอเคตังค์คือละ แม่มาแม่ดูมาตรงนี้แม่ก็ตามมาเนาะ อุ้ย โอ้ยแม่ชอบตามหมูมาเนี่ย เอ้ย ไม่ได้ครับแม่ ห้าสิบห้าสิบตอนนี้ผีอยู่ห้องไหน ไม่ตายอ่ะ เหยียบร้อยเพื่อนกูโดนไม่รู้เลย อัพเตียงก่อน อันนี้สามสิบสอง ผีอัปเกรดได้ชิบหาย ชิบหายแล้วผีมันแล้วผีมันมาแล้วผีมันมาดีด้วยโดโอเคมันไม่มาห้องเรา เพราะฉะนั้นเราอัพปืนช่วยเพื่อนก่อนเพราะเพื่อนเราก็สำคัญเหมือนกันนะเดี๋ยวเราจะเหงาตายก่อน มันก็มีเหมือนกันนะ หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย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  ปาดูแบบ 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 ไหนนะอัพเลยแปดบาท สี่หกสิบสี่เหรอชิบหายแล้วผีมาห้องกู นี่ มึงวอนนะ ยากลำบากเลเวลสองเหรอได้เลยเดี๋ยวมึงเอาป้อมเลเวลสามไปเดี๋ยวกัน ชิบหายแล้วกู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกไปก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวอนส้นเท้ากูก่อนนะ มันยั่วโมโหยั่วโมโหกูแล้วกูต้อง อุ้ยเกือบตาย เออเบยอะไรเนี่ยเกือบตายเลย สองร้อยบาทเอาไม่ได้ต้องอัพประตูนี้ก่อนอัพเลยอัพเลยอัพประตู เกือบตายแล้วอ่ะเท่าไหร่แล้วเนี่ยสามนาทีแล้ว เกือบเลยประตูเกือบแตกแล้วเมื่อกี้ ใช่ไหม แล้วก็รอตังของเราต่อไปเรื่อยๆเลย
เขาก็มีวางอ่ะดิ
ไปโอ้มีคนอัปเกรด อัปเกรดแล้วก็สองร้อยห้าสิบใช่ไหม ได้เลย เราจะทำการซื้อประตูสองร้อยห้าสิบ
อยากมีจานก็เทใส่
แล้วก็สิบเอ้ยยูกิวเอ้ยโย
กะละมังไว้เขาก็จัดใส่แต่บางทีก็เอาใส่
อย่ามาห้องนี้นะกูอัปเกรดประตูก่อน แล้วมันมาห้องกูจริงๆด้วย เพราะฉะนั้นยากลำบากเลเวลสี่เพราะฉะนั้นเราต้องเอา ป้อมปืนเลเวลเท่าไหร่ไม่รู้ไม่รู้แหละแต่ว่ากูจะอัพป้อมปืนอย่างนี้แหละ จนกว่ามันจะออกไปจากบ้านกูไปไหนก็ไปเลยชิวๆใส่หัวไป ไปใส่หัวของแกกลับบ้านแกไปซะแล้วอย่าโผล่หน้านั่นมาอีก แล้วเราก็จะอัพปืนของเรานะนี่เลยนี่แล้วก็ ก็สองร้อยบาทเพื่อที่จะซื้อไอ้อะไรวะ ไอ้ตู้เกมอะเกมคอนโซลผุพังอีโดงมาทำไมอีกแล้วเนี่ยกวนตีนกูอีกแล้ว กูนี่เบื่อมึงจริงๆเลย ไปเลยชิวๆเกือบตายได้ผีอ่ะ
ก็ต้องถ้าไม่ทำเราก็ถวาย
เราก็จะ เก็บตังค์ซื้อเกมคอนโซลผุพังนะฮะเราข้ามไปแล้วกัน และตอนนี้เราได้มีเกมคอนโซลผุพังเนี่ย แต่ผมขอเรียกว่าตู้เกมนะเพราะว่ามันยาวมากเลยนะแล้วก็เราก็จะมีแล้วนะ เป็นสีตู้นะแล้วก็อะไรอ่ะไอ ไอ้นะไอเหลืองทองแดงนะใช้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดสายฟ้าโอ้โหแพงชิบหาย เออเราจะ เอ้ากาวจะข้ามแต่ชนะเฉยไม่เป็นไร นี่แล้วก็เออเท่านั้นแหละ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นี่ขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันในคลิปหน้านะบ๊ายบาย